สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะครับวันนี้คุณครูท็อปก็จะมาสอนในเรื่องของสัตว์เลี้ยง นักเรียนครับนักเรียนชอบเลี้ยงสัตว์อะไรอยู่ที่บ้านครับ บางคนก็เลี้ยงอะไรครับเลี้ยงแมว เลี้ยงน้องสุนัข เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรครับเลี้ยงนก มีใครเลี้ยงสิงโตเลี้ยงช้างไหมครับไม่มีวันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะพาไปทำความรู้จักนะครับเกี่ยวเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับนักเรียนสัตว์เลี้ยงก็คือสัตว์ที่มนุษย์นำมาเลี้ยงให้ความคุ้มครองดูแลให้อาหาร และสร้างความผูกพันนะครับต่อกันระหว่างคนกับสัตว์ ซึ่งมนุษย์นะครับนำสัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อใช้ประโยชน์หลายอย่าง เช่นใช้เป็นพาหนะ การใช้นะครับใช้สัตว์เป็นพาหนะเช่นช้างม้าอูฐนะครับ เห็นไหมครับช้างกำลังทำอะไรครับ ใช้แรงงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้แรงงานก็เป็นช้างวัวควายลา นะครับล่ออูฐนะครับเยอะแยะนะครับอันนี้คือเรื่องของการใช้เป็นพาหะแล้วก็ใช้แรงงานช้างเป็นพาหะก็คือนะครับ เวลาเราไปท่องเที่ยวนะครับ เวลาเราไปท่องเที่ยวในสถานที่ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช้าง ก็จะมีช้างนะครับเป็นพาหะให้เราขึ้นไปนั่งนะครับบนหลังช้าง บนที่นั่งหลังช้างแล้วก็ เที่ยวนะครับแล้วก็ช้างก็จะเดินเที่ยวไปรอบหมู่บ้านรอบเมืองนะครับเพื่อที่จะ ดูนะครับแหล่งท่องเที่ยวบริเวณต่างๆอันนี้คือเรื่องของพาหนะม้าก็เช่นเดียวกันครับในสมัยโบราณนะครับในสมัยอดีตของพวกเราการขี่ม้านะครับเพื่อที่จะการต่อสู้ นะครับการต่อสู้การปกป้องบ้านเมืองทุกวันนี้ม้านะครับก็ใช้ในการขับขี่ แต่ก่อนนะครับแถวอำเภอแวงใหญ่ของพวกเรานะครับมีการเลี้ยงม้าอยู่ที่สถานีตำรวจแวงใหญ่นะครับ ก็เห็นนายตำรวจนะครับขี่ม้าในตอนเช้าเกือบทุกวันนะครับแต่ก่อนนะครับซึ่งม้านะครับก็เป็นพาหะ แล้วก็ใช้แรงงานได้ด้วยคำว่าใช้แรงงานอย่างเช่นนะครับ ก็มีการนี่แหละ เป็นการขับเป็นการขี่นะครับขี่ม้าเพื่อที่จะ ใช้แรงงานของม้าให้เกิดประโยชน์ช้างนะครับใช้ลากจูงนะครับท่อนไม้ที่มันใหญ่ๆ ซึ่งมนุษย์เราไม่สามารถลากจูงได้เห็นไหมครับช้างลากจูงใช้โซ่นะครับ ลาก ซุงนะท่อนซุงหรือท่อนไม้ขนาดใหญ่ควายก็เช่นเดียวกันครับ ใช้แรงงานไถนาครับสมัยก่อนใช้ควายไถนาครับ หรืออาจจะเป็นพาหนะนะครับเห็นไหมเหมือนกับเด็กน้อยสองคนนี้นั่งบนหลังควาย เวลาแต่ก่อนนะครับครูก็เคยนั่งสมัยครูเป็นเด็กอันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับที่เป็นพาหนะและก็เป็นแรงงานต่อมาครับใช้เป็นอาหารเช่นเป็ดไก่หมูวัวปลาเยอะแยะนะครับคุณครูยกตัวอย่างมาเพียงเท่านี้ใช้เฝ้าบ้านเช่นไรครับสุนัขครับนักเรียนใช้เฝ้าบ้านเห็นไหมหน้าตาดุร้ายเลยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับเช่นน้องแมวน้องสุนัขน้องนกลูกนกอย่างนี้นะครับเป็นต้นอันนี้คือสัตว์เลี้ยงกลุ่มของสัตว์เลี้ยงนะครับ เหมือนกับเป็ดไก่ใครเลี้ยงไก่อยู่ที่บ้านเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารยกมือ บางคนบอกว่าพ่อผมเลี้ยงครับเอาไว้ชนอันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงเช่นเดียวกันนะครับเลี้ยงเป็ดไว้กินไข่ไว้กินเนื้อนะครับสุนัขนะครับมีแทบทุกบ้านเลยนะครับเลี้ยงสุนัขเพราะว่าเวลาเราไม่อยู่บ้านใครเฝ้าบ้านให้เราครับ สุนัขครับสุนัขก็จะเป็นยามเฝ้าบ้านที่ดีไม่ว่าใครที่แปลกหน้าเข้ามามันจะเห่าไว้ก่อนเลยนะ อันนี้คือ เรื่องของการเฝ้าบ้านนะครับน้องแมวนะครับเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับหรือนกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคครับอันนี้คือกลุ่มของสัตว์เลี้ยงนะครับนักเรียน วันนี้นะครับใบงานเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับคุณครูก็มีคำชี้แจงนะครับให้นักเรียนตอบคำถามตอบนี้ให้ถูกต้อง ข้อที่1สัตว์ชนิดใดที่ใช้เป็นพาหะ มีอะไรบ้างครับเรียนมาเมื่อกี้นักเรียนสามารถตอบได้ทันทีเลยนะครับ2สัตว์ชนิดใดที่ใช้ทำเป็นอาหารครับ มีอะไรบ้างครับนักเรียนก็เขียนมาและ3ครับสัตว์ชนิดใดที่เลี้ยงไว้ดูเล่น โอเคครับวันนี้ในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่นะครับในชั่วโมงถัดไปวันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีครับ